สวัสดีค่ะทุกคน Mewyeol นะคะ ก็วันนี้จะมาทำ tutorial นะคะ สอนกดเว็บ Aladin นั่นเอง ก็เว็บนี้เนี่ยก็สามารถกดได้ทั้งอัลบั้ม Season Greeting หรือว่า School Kit นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ก็คลิปนี้นะคะจะพูดเยอะนิดนึงเนาะ ก็จะพยายาม insert วิดีโอหรือว่ารูปภาพให้ดูละกัน แล้วก็จะมี time stamp ให้ข้างล่างนะคะ จะได้ไปคลิกคลิกดูกันง่ายนะคะ ก็สิ่งแรกที่ต้องทำหลังจากเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ ก็คือการล็อกอิน ซึ่งถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็จะต้องทำการสมัครก่อนนะคะ วิธีการสมัครนะคะก็คือเอ่อกดเข้าไปตรงคำว่า Rokuin ก็คือล็อกอินนะ ก็จะเห็นตรงนี้ชัดๆเลย อ่ะ แล้วพอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไม่มีบัญชีก็จะต้องกดตรงตัวอักษรสีชมพูก่อนนะคะ พอกดเข้ามาเราก็จะเห็นตัวภาษาอังกฤษตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือคำว่า resident abroad นะ ก็คือที่อยู่ต่างชาติอะไรแบบเนี้ย ก็กดแล้วก็กรอกชื่อ ไอ ดี อีเมล ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของ agreement ก็เขา require แค่ สาม ตัวข้างบนนะคะ ก็จะกดแค่ สาม ตัวนั้น อืม อ่ะ พอเราสมัครแล้วก็จำไม่ได้ว่าจะต้องไปเอ่อ confirm อีเมลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็ลองไปเช็คแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาล็อกอินได้เลย แบบในคลิปนะคะ อ่ะ ก็ตรงข้างล่างจะเห็นพวกสัญลักษณ์ เอส เอ็น เอส ต่างๆ ใช่ไหม พวก เอ่อ กากาว อ่ะ Google เอ่อ Twitter อะไรแบบนี้นะคะ ลองกดแล้วนะ ไม่สามารถสมัครได้นะคะ ก็สมัครตามในคลิปละกัน โอเค แล้วก็ถัดมาตัวโทรศัพท์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
ในโทรศัพท์นะคะ ตัวล็อกอินก็จะซ่อนอยู่ในขีดสามขีดด้านบนซ้ายนะคะ แล้วก็จะเจอ Rokuin เลยพอเรากด แล้วก็กดตัวอักษรสีชมพูเพื่อสมัครนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาหา Resident Abroad นะ ซึ่งน้องซ่อนตัวอยู่ในตัวเลือกอันนี้นะคะ พอเรากดแล้วก็จะเจอ agreement ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คลิกเฉพาะ สาม ตัวที่เขา require เลย พอหลังจากที่เรา agree แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆนะคะ กรอก ไอ ดี password แล้วก็กรอกชื่อประมาณนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ
หลังจากล็อกอินนะคะ ก็จะเริ่ม ขั้นตอนการสั่งอย่างเป็นทางการนะคะ เราก็จะมาค้นหาก่อนเลยว่าเราจะซื้ออะไร วันนี้เดี๋ยวจะลองกดอัลบั้ม Resonance ให้ดูนะคะ อ่ะ พอกดค้นหาปุ๊บก็จะมีจุดสังเกตให้ดูนิดนึงนะคะ ก็คือตรงที่เราวงไว้เนี่ย คือมันแปลว่าของจะส่ง ในวันที่เท่านี้เท่านี้นะคะ ก็จะต้องดูก่อนนะ เออ บางทีมันไม่ได้แบบ พร้อมจัดส่งตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะพวก สินค้า P อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ซึ่งอันนี้ ให้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือมีครั้งหนึ่ง เอ่อ เว็บบอกว่าจะส่งวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แต่ปรากฏว่าเราได้ของตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแล้วนะ ก็คือของ restock ไวกว่ากำหนด นะคะ ก็โชคดีไป แล้วก็อีกเรื่องนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย อัลบั้มเนี่ย อ่ะ สมมติช่วง Neo Zone อย่างเงี้ย เขาปล่อยมาพร้อมกันใช่ไหม เวอร์ N เวอร์ C ก็จะกดเข้าไปลิงก์เดียวเลยนะคะ แล้วก็ จริงๆมันก็คือการสุ่มเวอร์ชันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติเราเลือกกด สอง อัลบั้ม ตัวเว็บก็จะเลือกให้เรามาเลยนะคะ ทั้ง N ทั้ง C นะ แล้วก็จะได้แบบคละ อ่า แต่ว่าถ้าสมมติเรากดแค่หนึ่งอัลบั้มเนี่ย อันนี้ก็ต้องสุ่มแหละ เพราะว่ามันเลือกเวอร์ชันไม่ได้นะคะ ซึ่งไอ้รอบเนี้ย Arrival กับ Departure ก็คือมาแบบประหลาดนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดแบบปกติให้ดูเลยละกัน เราก็กดเข้าไปในสินค้านะคะ แล้วก็เลือกจำนวนก่อน เลือกจำนวนเสร็จแล้วก็กดสีแดงนะคะ ก็คือทำการ จ่ายเงินเช็คเอาท์ประมาณนี้ อ่ะ ก็จะเป็นออเดอร์ว่ากด arrival เท่านี้เท่านี้ แล้วก็กดปุ่มสีชมพูนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือน ให้เลือกแบบ ประมาณว่าสิทธิ์แลกซื้ออะไรแบบนี้ปะ แลกซื้ออันนี้ในราคาเท่านี้บาท ไม่ต้องสนใจนะคะ กดสีชมพูไปต่อได้เลย อ่ะ พอมาถึงหน้านี้กดเลือกสีส้มนะคะ ก็คือเป็น ขนส่งต่างประเทศนะ
เมื่อเจอหน้านี้นะคะ ถ้าเลื่อนลงมาก็จะให้กรอกที่อยู่นะคะ ซึ่งเรากรอกตอนสมัครไปแล้ว มันก็จะขึ้นอัตโนมัติให้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนได้เช่นกัน ส่วนล่างสุดเนี่ยก็คือเป็นอะไรสักอย่างที่ต้องเสียเงินพันวอนสามร้อยวอนนะคะ ก็กดไม่เอา ต่อไปก็จะเป็นการจ่ายเงินนะคะ พอเจอหน้าแบบนี้ ถ้าเลื่อนลงมาเขาก็จะมีสรุปยอดให้นะคะ ค่าของแล้วก็ค่าส่ง แล้วเราก็เลือกกดชำระด้วยบัตรเครดิตของต่างประเทศนะคะ แบบในคลิปเลย แต่ว่าในโทรศัพท์เนี่ยเราก็จะต้องมากดเลือกด้วยนะคะว่าจะเป็นบัตรวีซ่าหรือว่าบัตรมาสเตอร์การ์ดอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดสีชมพูได้เลย อันนี้เป็นหน้าจ่ายเงินนะคะ เราก็ต้องกดยินยอมข้อตกลงก่อน แล้วเราถึงจะสามารถกรอกพวกเลขบัตรได้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ก็ในส่วนของการชำระเงินนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเรา ตัดบัตรไปนะคะ เป็นบัตรเดบิต ก็ เอ่อทุกคนก็น่าจะมีปัญหานะคะ เราไม่รู้ทุกคนมีปัญหาหรือเปล่า แต่เรามีปัญหาทุกครั้งนะคะ แล้วก็มีกับเกือบจะทุกเว็บเลย คือเราอะไม่สามารถตัดบัตรผ่านในครั้งเดียวได้นะคะ เออ ก็บางทีก็ต้องรอแบบสองวันอะไรเงี้ย ก็คือต้องกดสองวันเลยก็ตัดบัตรไม่ได้สักทีนะคะ แต่ว่าในกรณีของเว็บ Aladin เนี่ย ที่แรกเราตัดบัตรเดบิตกรุงไทยก่อน ก็คือเป็นบัตรที่เราใช้ในการรูดในการตัดบัตรประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ผ่าน เราก็เลย ลองใช้เป็น V-Card ใน True Money อะค่ะ ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน เราก็เลยเอาบัตรนิสิตของเราเนี่ยที่เป็นของกสิกรเนี่ย มาตัดดู ก็คือก่อนที่จะตัดก็จะต้องไปทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบ เหมือน activate ให้มันเหมือนพร้อมสำหรับการตัดบัตรเพื่อช้อปปิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตัดดูก็โอเคก็ผ่านนะคะ อืม ก็ ถ้าใครตัดบัตร บัตรแรกไม่ผ่านเนี่ยก็ลองแบบ เปลี่ยนบัตรดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนที่จะตัดบัตรใดๆนะคะ ก็ไปอ่านพวกเงื่อนไขอะไรแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าบางทีอย่างที่บอกว่ามันจะต้องเอาบัตรไป activate ก่อนถึงจะสามารถตัดบัตรได้อะไรแบบนี้นะคะ ประเด็นถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ packing and tracking นะคะ ก็คือ เรื่องการแพ็คก่อนทุกคนก็น่าจะ concern นะคะว่าจะแพ็คดีไหมอะไรแบบนี้นะ ก็ เราจะมีคลิปวิดีโอตอนที่เราแกะ พวก departure arrival ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นกล่องประมาณนั้น ก็จะเป็นกล่องแบบว่าสั้นๆนะ แบบเกือบจะพอดีอัลบั้มเลยนะคะ แล้วก็ตัว bubble ที่เขาใช้ก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สุญญากาศเหรอ ไม่ ก็คือเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละ เขาก็จะ เอ่อ สมมุติเนาะ อันนี้คืออัลบั้ม เขาก็จะวางมา แล้วก็แปะ แล้วก็ปิดกล่องนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ ก็คือมัน มันก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรมาก แต่ว่าคือตัวกล่องอะมันค่อนข้างพอดีไซส์กับตัวอัลบั้มอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้แบบกิ้งไปกิ้งมาหรือว่ากระแทกอะไรขนาดนั้นนะนะ ก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะว่า เออ ดูแล้วแบบ รู้สึกยังไงอะไรแบบนี้นะ แต่คือเรารู้สึกว่า เราโอเคกับการแพ็คแบบนี้นะคะ ก็ ก็ไม่ได้แบบ อะไรมากนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันสามารถแพ็คได้ดีกว่านี้ไหมเนี่ย เรารู้สึกว่าพวก ร้านพีของไทยที่เราแบบเคยซื้อด้วยบ่อยๆเนี่ย ก็คือเขาแพ็คดีกว่ามากๆนะแน่นหนามากๆ แต่ก็ ก็อย่างที่บอกว่าอัลบั้มก็คือไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ก็เอ่อ Aladin เนี่ยส่วนใหญ่เราจะซื้ออัลบั้มที่แบบไม่มีโปสเตอร์นะ คือถ้ามันมีโปสเตอร์ด้วยเนี่ย ก็ น่าจะส่งเหมือนของซินาลานะคะ ที่จะเป็นกล่องใหญ่ๆ อ่ะ ตอนนั้นที่กดนั่นเองสำหรับการ track หรือว่าติดตามพัสดุนะคะ ก็ขนส่งด้วย ดี เอช แอล นะ เราก็สามารถนำเลข track นะคะไป search ติดตามในเว็บไซต์ได้นะคะ ก็เขาจะบอกค่อนข้างละเอียดนะว่า ตอนนี้เอ่อออกจาก เกาหลีแล้วมาไทย มาไทยไปฮ่องกงกำลังทำพิธีศุลกากร แล้วก็มาไทยอะไรแบบนี้คือบอกละเอียดทุกอย่างนะคะ ก็ ค่อนข้างโอเค แล้วก็ด้วยความที่ ดี เอช แอล เป็นเอกชนใช่ไหม ก็จะมาถึงไทยประมาณ หนึ่ง วันนะคะ อย่างช้าที่เราเคยเจอนะ ก็คือ สอง หรือว่า สาม วันเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสต็อกของด้วยนะว่ามีของอยู่ในสต็อกหรือเปล่า ก็คือต้องแยกประเด็นกันระหว่างตัวขนส่งแล้วก็สต็อกของนะคะ ถ้ามีสต็อกของตอนที่เราสั่ง แล้วก็บวกกับ ดี เอช แอล ก็จะมาถึงเร็วนะคะ แต่ว่า ถ้ามันไม่มีสต็อกเนี่ยก็ก็ต้องรอสต็อกนะ ก็ให้แยกประเด็นกันก่อนเนาะ โอเค แล้วก็มาถึงประเด็นฮอตฮิตนะคะ ก็คือในเรื่องของภาษีนั่นเอง ก็สำหรับภาษีเนี่ย ตัวอัลบั้มถ้าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็จะไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ก็อย่างเรารอบนี้คือเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่ไม่โดนภาษีเหมือนกันนะ ก็คืออยู่ที่เขาว่าจะประเมินมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราเราอะจะคำนวณภาษีทุกครั้ง ถ้า ถ้าซื้อเกินนะนะ ก็จะได้รู้ว่าโอเคเราจะต้องเสียภาษีประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ให้จะได้ ลองไปคำนวณดูนะคะ แล้วก็ สำหรับภาษีเนี่ยว่าเสียเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย คือมันจะเฉลี่ย ต่ออัลบั้มประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้ที่เคยโดนมานะ ก็ก็เสียประมาณเนี้ยแบบร้อยกว่าบาทต่ออัลบั้มนะคะ อืม แล้วก็ อาจจะรู้ได้ยังไงว่าเสียเท่าไหร่ ก็คือเขาก็จะโทรมาบอกนะคะ คือโทรมาวันที่จะมาส่งเลย คือของเราอ่ะเขาจะโทรมา ห้า นาทีก่อนมาส่งตลอดนะว่า อยู่ไหมวันนี้จะมีพัสดุไปส่ง ก็ถ้าเสียภาษีเขาก็จะบอกว่าเออต้องชำระค่าภาษีเท่านี้เท่านี้บาทนะคะ แต่ว่าเขาโทรมาถามว่าถ้าเขาโทรมาถามว่า เอออยู่ไหม เดี๋ยวจะมีพัสดุไปส่งจาก ดี เอช แอล อะไรแบบเนี้ย ก็เท่านี้ก็ไม่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ก็จะมีเวลาเตรียมตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคือเขาจะโทรมาแบบ ล่วงหน้านานไหม แต่ของเราคือ ห้า นาทีตลอดนะคะ ทั้ง ดี เอช แอล หรือว่า FedEx อืม ก็พยายามเตรียมเงินภาษีไว้ให้พร้อมนะคะ ในกรณีที่ใครแบบอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงว่าจะโดนภาษีนะคะ โอเค เราก็จะมา wrap up ข้อดีข้อเสียของ ตัวเว็บ Aladin นะคะ ก็ ข้อดีแรกที่เห็นได้ชัดก็คือเร็วนะ ก็เราสามารถแกะอัลบั้มพร้อมๆกับชาวเกาหลีได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของภาษีนะเอ่ออันนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับขนส่งด้วยนิดนึงนะคะ ก็คือภาษีเนี่ย เสียค่อนข้างตามจริงนะคะ ก็เคยไป ถามเพื่อนมา คือสั่งมากๆ แล้วก็ต้องเสียภาษีแน่ๆเนี่ย เพื่อนก็บอกว่าไม่เคยเสียเกินกว่าค่าที่คำนวณไว้เลยนะคะ อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำแบบ สี่ห้า บาทประมาณนี้นะ เออ เราก็เลยสบายใจในการสั่งกับเว็บไซต์ที่ขนส่งด้วย ดี เอช แอล หรือว่า FedEx นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปกดในซินาราแล้วนะ เพราะว่าลืมรหัส PayPal ก็คือจ่ายเงินไม่ได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็คือเรื่องของการแพ็ค ก็แพ็คค่อนข้าง ดีสำหรับเราเราพอใจในการแพ็คนะคะ ก็อย่างที่บอกไปใน part packing นะว่า แล้วแต่ opinion ของแต่ละคนเลยว่ารู้สึกยังไงนะคะอืมแต่ส่วนตัวเราค่อนข้างพอใจนะคะ แล้วก็ ข้อเสีย ก็ข้อเสีย ที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวเว็บไซต์ไม่แบบ foreign friendly เลย ไม่เป็นมิตรกับชาวต่างชาติเลยนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีซะส่วนใหญ่นะ เออ แต่ก็ อย่างที่บอกว่า step การกดอะไรแบบนี้มันก็ ถ้ารู้ step มันก็ค่อนข้างสบายนะคะ ก็เลยมองข้ามตัว ภาษาทางนี้ไปนะคะ
ก็สุดท้ายจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาจนจบนะคะ ทั้งคนดูเก่าที่เป็น subscriber แล้วก็คนดูใหม่ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย